โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆรากนี่นะครับออกมาตึมเลยนะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆต้นฤาษีนะฮะ ที่ผมได้นำมาขายนะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการปักชำนะครับ ต้นฤาษีนะครับ ทั้งใส่กระถางนะครับและใส่ถุงดำนะครับ ก็จะมีเทคนิค อะไรบ้างจะใช้ ดินแบบไหนนะครับผสมนะครับแล้วก็จะดูแลยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปักชำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้อง มีนี่ก่อนนะฮะ ส่วนผสมนะครับของ ดินนะครับที่เราจะนำมาปักชำนะครับ ก็จะเป็นดินสูตรเดิมนะครับก็จะมีแกลบนะครับแกลบขาวนะครับ2ส่วนนะครับ แล้วก็จะมีขุยมะพร้าวนะครับ1ส่วนนะครับแล้วก็จะมีดินนะครับใส่แค่เพียงเล็กน้อยนะฮะนี่นะฮะ พอผสมแล้วนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขุยมะพร้าวนะครับกับแกลบนะครับเราก็ไม่ต้องนำไปแช่น้ำหรือว่านำไปหมักก่อนนะครับเราก็สามารถผสมแล้วก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ แต่ที่มันชุ่มๆนี้นะครับเราก็จะทำการ โรยน้ำนะฮะ ตอนที่เราผสมนะครับเพื่อให้มันมีความชื้นนะครับในดินของเรานะครับนี่นะฮะ พอผสมเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาใส่กระถางนะครับหรือว่านำมาใส่ถุงดำอย่างนี้ก็ได้นะฮะนี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นถุงขนาด4x8 นิ้วนะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นถุงขนาด4x8 นิ้วนะฮะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ จะปลูกแล้ว ใส่กระถางเลยก็สามารถชำใส่กระถางแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะพอเราได้มาแล้วนะครับเราก็ จะนำ ยอดของฤาษีนะครับมาปักชำได้เลยนะครับ นี่นะฮะ วิธีการตัดยอดนะครับก็เราก็จะตัด ประมาณนี้นะฮะ ตัดแค่เพียงสั้นๆนะครับตัดกิ่งสั้นๆนะครับแค่นี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะได้แล้วนะครับ1กระถางนะครับเราก็จะใช้แค่เพียง2กิ่งนะครับ นี่ฮะ1กระถางเราก็จะใช้แค่2กิ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบนะครับเราก็จะริด ใบออกนะฮะ นี่นะฮะ ริดใบออกนะครับ เพราะว่าตอนที่เราเสียบลงไปนะครับกว่าที่เขาจะติดนะครับมันก็จะทำให้ใบเน่านะครับมันอาจจะพาให้เป็นเชื้อราได้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะริดใบออกก่อน พอเสร็จแล้วนะครับนี่นะก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการเสียบได้เลยนะครับเสียบยอดได้เลย นี่นะเราก็จะเจาะหลุมลงไปนะฮะ ลึกประมาณ1นิ้วฮะ พอได้แล้วเราก็จะเสียบเลยนะฮะ เสียบ ปักชำไว้เลย ก็พยายามนะครับกดให้แน่นๆนะครับ นี่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ทำไมถึงต้องเสียบ2ยอดนะครับเพราะว่า เวลาที่เรานำ ไปขายนะครับมันก็จะแตกพุ่มได้เร็วนะครับ จะแตกพุ่มได้เร็วขึ้นนะฮะถ้าเราเสียบแค่กิ่งเดียวนะครับมันก็จะโดโดขึ้นไปนะครับเราก็ต้องมาเสียเวลานะครับเด็ดยอดเพื่อที่จะให้มันแตกทรงพุ่มนะครับ นี่นะฮะ เท่านี้ก็เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการรดน้ำนะครับให้ชุ่มๆนะครับในทุกๆวันนะครับเราก็จะรดน้ำนะครับแค่เพียงวันละครั้งนะครับก็ ใช้ได้แล้วนะครับ พอปักชำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาไว้ในที่ร่มนะครับในที่ร่มก่อนเลยนะครับประมาณ1อาทิตย์นะครับค่อยเอาออกไป ตากแดดนะครับรากติดแล้วนะครับประมาณ1อาทิตย์นะครับรากติดนะครับเราก็จะทำการใส่ปุ๋ยนะครับ วิธีใส่ปุ๋ยนะครับเราก็จะใช้ปุ๋ยสูตร 25-77 นะครับละลายน้ำนะครับ อัตราส่วนนะครับ3กิโลนะครับ ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ หรือว่าจะใช้3ขีดนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ผสมน้ำนะครับราดนะครับราดรดนะครับ ก็จะทำให้ ต้นฤาษีของเรานะครับงามขึ้นนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับหาสูตร 25-77 ไม่ได้นะครับก็ใช้เป็นสูตรเสมอก็ได้นะครับเป็นสูตร 15 15 15 หรือว่าสูตร 16 16 16 นะครับก็อัตราส่วนเท่ากันนะครับ ใช้3กิโลนะครับต่อน้ำ200 ลิตรนะครับก็ผสมแล้วราดได้เลยนะครับ นี่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูผลงานนะครับ ผ่านไป1อาทิตย์นะครับรากจะติดจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับที่ เราได้ทำการปักชำนะครับ ปักชำฤาษีนะครับนี่นะฮะผ่านมาแล้วนะครับ1อาทิตย์นะครับที่เรา ได้ทำการปักชำไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวถอนให้ดูเลยนะฮะถอนให้ดูสดๆเลยนะครับ ดูนะฮะดูกันเลยนะฮะ โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆรากนี่นะครับออกมาตึมเลยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเขย่าออกนะฮะ นี่นะครับปักชำมาได้1อาทิตย์นะครับ นี่นะฮะ ก็เอาเฉพาะช่วงที่เป็นยอดนะครับนี่นะฮะ มาปักชำนะครับ นี่นะฮะ โอ้รากสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆนะครับก็ สามารถนำเทคนิคและวิธีนี้นะครับไปใช้ในการปักชำนะครับต้นฤาษีนะครับเพื่อที่ จะไว้จำหน่ายนะครับ เพื่อที่จะต่อยอดนะครับเพื่อ ที่จะทำเป็นการค้าหรือว่าเอาไปจำหน่ายนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมก็จะเสียบไว้เหมือนเดิมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ชอบ เรื่องราวสาระดีๆแบบนี้นะครับก็ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องไร่ปลื้มนะครับเพื่อที่ผมจะได้พัฒนา คลิปหรือว่าได้มีกำลังใจนะครับเพื่อ ทำคลิปใน ครั้งต่อๆไปนะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอสวัสดีครับ